มาดูก่อนบ่ายคลายเครียดมุกปีนั่นเนี่ยเชิญยิ้มเชิญหาจะอยู่จนเป็นตำนานสร้างความสำราญสุขสันต์หรรษารุ่นใหม่รุ่นใหญ่ยังเก่ามุกไม่มีเก่าเขย่าลีลาเน้นเน้นเล่นให้ทุกตับเชิญชมเลยครับหาแน่แม่จ๋า ก่อนบ่ายก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายก่อนบ่ายคลายเครียดจะเหงาจะเศร้าจะเครียดคลายความซีเรียสได้ทุกเวลาก่อนบ่ายก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายจะคลายความเครียดให้หายซีเรียส เพื่อคุณได้หา กราบคาราเต้
คารวะครับ
กราบคาราครับ
คารวะ
มันจะไม่หยาบนะคุณ
ครับผม
กราบคารวะพ่อ
พ่อแม่
พี่น้องทุกท่าน
อ๋อ
ที่มาร่วมงานกันในวันนี้เป็นงานที่ยิ่งใหญ่เหลือเกินว่าแต่ว่าวันนี้ บ้านศรีบานเย็นของเราเนี่ยจัดงานอะไรให้คุณประจบครับ
จัดงานมิสศรีบานเย็นครับผม
ครับ
วันนี้ต้องขอขอบคุณนะครับสปอนเซอร์ใจดีนะครับเป็นต่อดิ้งครับผมและก็ ที โอ เอ พี ยู Waterproof ครับ และตอนนี้นะครับคณะกรรมการของเราก็พร้อมเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ครับ
เสียงปรบมือดังๆต้อนรับผู้ใหญ่ลีและผู้ใหญ่เหลืองครับ
องค์เทพสามตาเรามาดนใจ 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 องค์เทพสามตาเรามาดนใจ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ผู้ใหญ่ลีผู้ใหญ่เหลืองครับผมว่าไอ้เรื่องโปรโมทเพลงเอาไว้ก่อนดีกว่าไหมครับเบาได้เบานะฮะตัดสินงานประกวดนางงามวันนี้ก่อนได้ไหมครับ
ก็อยากจะให้ลูกผมเอ่อคนรู้จักชื่อเยอะๆแล้วครับก็
เพลงนี้เขาโด่งดังไปแล้ว
ไอ้เพลงรวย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 
ใจเย็นฮะเชิญนั่งทั้งสองคนเลยนะครับ
ครับครับ
เชิญนั่งเลยนะครับ
จนกว่าจะหมดแรงครับ
คุณประจบครับ
ครับผม
เข้าสู่พิธีงานของเราเลยดีกว่าครับ
เอาละครับพบ
นางงามท่านแรกเป็นไงครับ
นางงามท่านแรกคนนี้บอกได้เลยว่าเป็นตัวจี๊ดตัวตึงของในวันนี้เลยนะครับผมพบกับเขาเลยดีกว่าครับ
ครับ
เอ้ยบาร์บี้ครับวันนี้มาในธีมบาร์บี้ โอ้โหอย่างกับตุ๊กตาเลยนะครับเนี่ย มีลูกเล่นกับคณะกรรมการซะด้วย
สวัสดีค่ะ
สวัสดี
เป็นต่อหน่อยไหมคะ
โอ้ดื่มแล้วเป็นยังไงเหรอครับเนี่ย
นี่เลยค่ะ เอามาฝากคนละขวดเลยนะคะ นี่ของคุณลุงค่ะ
เป็นต่อ
เป็นต่อสดชื่นไม่เป็นรองใครต้อง เป็นต่อดริงค่ะ
มันสดชื่นจริงเลยครับเนี่ยซื้อได้ที่ไหนครับเนี่ย
เซเว่นอีเลฟเว่นทุกสาขาเลยค่ะ
โอ้เยี่ยมมากเลยครับอย่างนี้ต้องไปซื้อบ้างแล้วครับ
ได้เลยค่ะ สดชื่นสุดๆค่ะ
สุดๆคนนี้ต้องได้มงแล้วล่ะครับ
ขอบคุณค่ะ
ใจเย็นครับผู้ใหญ่ลีผมว่าให้แข่งก่อนดีกว่าไหมฮะสัมภาษณ์อะไรก็ก่อนดีกว่าไหมครับ
อย่าให้มงเขาเลื่อยเปื่อยสิลูก
โอเคโอเคโอเค
เชิญเลยครับ
ขอบคุณ
แนะนำตัว
ได้ค่ะ
เชิญครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีคณะกรรมกรนะคะ
กรรมการครับ
อ๋อค่ะ หนูนะคะ บาบูนค่ะ
บาบีหรือเปล่าครับ
อ๋อ บาร์บี้ค่ะ
บาร์บี้ครับ
บาร์บี้สี่ TikTok ค่ะ
TikTok
ใช่ใช่ค่ะ
TikTok อะไรครับ
งานการใหม่ทำรำแต่ TikTok ตอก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 งานการใหม่ทำรำแต่ TikTok
มาไงฮะเนี่ย ไอ้นี่มาไงครับ
คิดว่าคุณจะตกใจอะค่ะ
ก็เห็นลากมาตั้งแต่ตรงนู้นแล้ว
เออเอาไปเก็บเลยครับเฮ้ยเอาแล้วตกใจเองอีก
ก็จะมาแก้ก็รำคาญนั่งดูตั้งนานแล้วทำไมคุณไม่ปล่อยเอ่อนางงามคนอื่นออกจากกระสอบมาแข่งบ้างล่ะคะ
คนไม่ใช่
พังพร
เออแนะนำตัวครับ
ก็อยากแข่งเหมือนกันนะคะเคิร์ฟอะไรกันนักหนา
ครับ
ไหนๆขึ้นมาแล้วแนะนำตัวได้เลยไหมคะ
อ่ะไหนๆก็ออกมาแล้วแนะนำเลยครับ
ได้ค่ะ
คนที่สองเลยครับ
อ่ะรวยรวยรวย
เลยเลยพ่อจ๋า
ยังฝากให้ลูกอยากให้ลูกดัง
ขยันโปรโมท
เอาอย่างนี้พ่อเอาซิงเกิลนี้ไปเลยค่ะ
ไม่ได้
ค่ะสวัสดีนะคะดิฉันเนี่ยเป็นที่รู้จักกันดีนะคะในนามจ๊ะคันไหน
คันหูเปล่า
คันช่อง
อ๋อคันช่อง
คันไถ คันหัว คันหู ไม่รู้เป็นอะไร เอาสำลีมาปั่นก็ไม่หาย
ไม่รู้จะห้ามตัวไหนก่อน
เออเราเป็นกรรมการ
ยุบยับไปหมดเลยครับ
เชิญเลยครับคุณประจบคุณต้องควบคุมงานด้วยนะ
อ๋อได้ครับนี่โชว์ไปยังฮะ
ยังค่ะก็นี่แนะนำตัวค่ะ
แล้วยังมีอีกคนนึงครับ
ยังมีอีกฮะ
ผู้เข้าประกวดคนต่อไปครับเชิญได้เลยครับ
พี่จะพาน้องลองใต้ไปเที่ยวทะเลนั่งเรือลงทะเลดำดูปะการังพี่จะพาน้องตกหมึกตอนดึกทุกวันแล้วมานั่งชมจันทร์ด้วยกันสองคนพี่จะพาน้องไปแลนั่งลงโนราเที่ยวงานชักปลาซื้อสัตว์ประเพณีไปขอพรในไทยวัดเจดีย์คอยส่องเรานี้รักกันตลอดไป
โอ้ลิ้นแผ่วๆ
ผมว่าผมว่าเอาไปน็อกน้ำแข็งก่อนดีไหมครับ
คนไม่ได้กุ้งลายเสือ
เอ้ยเตี้ยไปครับ
เล่นตลกด้วย
เชิญแนะนำตัวเลยครับคุณไลออนคิง
อ่า ฉันชื่อโซเฟียลา
อ๋อ
ไม่ใช่ไลออนคิง
อ้าวสำเนียงแบบนี้เป็นคนใต้นะครับ
ใช่ นี่ช่างพูดสำเนียงจีนขนาดนี้ยังคิดว่าเป็นคงใต้ได้ยังไง
อ๋อเป็นคนจีน
นี่งงมากเลยนะพิธีกรอะคะ
ตกลงเป็นจีนหรือใต้ครับ
เป็นของจริง
เป็นคนจีน
ใช่เหนื่อยมากเลยอะ
เออเอา
ขึ้นมาเอง
เขาเหนื่อยครับ
ตกลงไม่เอาใต้ก่อนเหรอ
ก็เหนื่อยมากเลย
เอาพักก่อนก็ได้
อ่า เอายังไงสิงโตนาเนี่ย
ไม่ใช่ ช้างชื่อโซเฟียลากอง โซเฟียลา
ก็สำเนียงเหมือนคนใต้ไง
ก็คล้ายๆคงใต้
อ๋อเป็นลูกครึ่งใต้กับจีน
เป็น ฉันเคยไปเที่ยวใต้อยู่หลายปี
อ่าแล้วภาษาใต้พอจะรู้ไหมครับ
โอ้ยสนิทเลย
ภาษาใต้ได้หมดเลย
สนิท
สนิทกับภาษาใต้ คือถ้าพูดได้ถูกต้องบอกถนัดเลย
คงใต้
ไอ้อย่างภาษาใต้อย่างอย่างเดินนี่เขาว่าไงฮะ
ยาง
ใช่ไหมฮะ เดิน
ยาง
วิ่ง
แลน
วิ่งไวๆ
แลนหันหัน
วิ่งไวๆไปซื้อบะหมี่ไวๆ
เล่นหันหันไปซื้อบะหมี่หันหัน
แม่ไอ้นั่นมันอีสาน
ก็ไปอยู่ร้อยเอ็ด
เอ้า
อ้าว
โอ้ย้ายไปเหรอฮะ
เมนก็ไปอยู่ร้อยเอ็ดมาสิบห้าปี
ทั้งใต้ทั้งร้อยเอ็ดแล้วก็จีนก็ได้
เมน
ภาษาเงอ
แม่ แม่นี่
อ๋อคงไงกากีนังอ่ะ
อากากินังกากา
ซี่ซี่ซัวตานะ
นัวสีอาสีอาสีมองชัว
อ๋อซีมองชั่ว
สีมองสีอาสีอาสีปะกุกไก่สี
ไปกูก่อยเชี่ยวอ่ะ
ใช่ไหมฮะ
โอ้เขาบอกว่าตอนนั้นเขาอยู่มณฑลเหอหนานเลยอ่ะก็เก็บผักกระเฉดขายจนร่ำรวย
เอาล่ะครับ อ๋อ
โอ้โหนี่แปลได้ขนาดนี้
เชี่ยวอ๋อตัวอะไรเขาเอาแจ้
เหอหนาน
ไม่ใช่ผักกาเฉด
ฉีอ่ะ
เชีย
ฉีมันฉีเท่าเย่
เฮ้ย
ฮะเช็คเช็คหัวช่องหัวฉี
เอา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 
นี่มณฑลไหนเนี่ยไทยเปล่า
นี่
นึกดีๆนึกดีๆฉีเออมันพุทธมณฑล
มณฑล มณฑลสายสี่ป่ะ
ฉีฉีมันฉีเท่าเย่
เย่งเย่งหรือมาเย่งเท่าฉี
ฉีตาโตตาโตเบ้งเท่ง
เพ่งสูงปังกันละกังปงกี
หลงจู้หลงจู้ว่าไผ่ยังยิงยาวบ้าบ้ายิงจุ๊บแปะจุ๊บแปะแช่โอ้โหเก่งมากเลย
กระบายิง
เดี๋ยวมา
อ่ะ
โอ้
ฟาด
ย
อะไรคะเนี่ยก็จะรอประกวดนางงามอยู่
คือผมจะลองว่าเขาจีนจริงหรือเปล่า
ก็เป็นคงจริง
อ่ะคุณพูดทักทายเลยฮะเดี๋ยวผมแปลเป็นไทยให้พูดแบบจีนนะฮะ
ทักทาย
เชื่อเชื่อหนีอะไรก็ว่าไป
จี้จี้บอกที่หา
นี่ห่าว
สวัสดีทุกท่านที่มาในวันนี้
你好，王帅洗球。
ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะไม่ว่าจะเป็นจีนที่ไหนแล้วก็มาคุยกัน
钱行啊，我去写出来想啊。
แล้ววันนี้ฉันตัดสินใจมาประกวดเนี่ยฉันคิดว่าฉันต้องชนะแน่
钱行嘛，行忙行忙，谁就小钱进军，马上去啊，我行我我谁把钱行行上我这去。
ถ้าไม่ชนะก็ไม่เป็นไรฉันถือว่ามาประกวดให้มันมีความสุขสนุกสนานกันใช้ชีวิตให้มีความสุขอย่าไปคิดอะไรมากจะไปนู่นไปนี่ไปได้หมดเลยถึงฉันจะไม่ชนะฉันก็มีความสุข
นี่นี่คุณ หรือเปล่าที่แปลมันได้ เออทำไมแปลคล่องแล้วกัน
เอ้า เคยไปจีนหรือเปล่า
ไม่เคย
อ่ะ ไปมาก็คุยกันอยู่เนี่ย
นี่เขาพูดเก่งนี่แปลเก่งมากๆเลย
ใช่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 
ยอมรับด้วย
อ่ะนี่ท่านที่สามนะครับโอเคอยากจะร้องเพลงจีนอะไรไหม
อ่า
ให้กับ พี่น้องไทยเชื้อสายจีนได้ฟังเชิญครับเชิญเชิญ
ชิงมังซอยซับปอยสั่งเก ปังเยาตุงมาสั่งเกปะอะปะเตละสมังโกยงอะอะปะเตละกะม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เหมือนเลยเชียงรายไปนิดเดียวขึ้นเขาไปก็เจอแล้วปะตุ่มต้อยเนี่ยเนี่ยอันนี้เลย
หลองปังดิหลองปัง
เออ
ลงปัง ปักซอยสัมมิ
โอเคครับเชิญ
เออ
นี่ท่านที่สาม
นี่แค่ท่านที่สามนะครับ
ผมว่ามันนอกน้ำแข็งไม่ได้ต้องนอกน้ำร้อนแล้วล่ะครับ
น้ำร้อนก็สุกกันสิ
นั่นแหละ
ท่านที่สี่ครับ
พบกับเขาเลยดีกว่าครับ
สาวเซ็กซี่ดวงตาขยี้ชาย
โอ้
เชิญครับน้องแพนด้าครับ
แพนเค้กครับผม
ขอเป็นเค้ก
น้องแพนเค้ก
ดีดอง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  ดีดอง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  ดีดอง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 
เขาจะถึงไหมแล้วเนี่ย เฮ้ย หมุนหน่อย หมุนอีกหมุนอีก อ่อนช้อย
คุณครับ คุณครับเดี๋ยว
ครับ
เขามาจากหนังเรื่องไซอิ๋วหรือเปล่าครับ
ไหนไซอิ๋ว
เนี่ยแต่งตัวเหมือนไซอิ๋วแปลงร่าง
ไว้เอ้
อย่าวู่วามสิครับ
ใจเย็นฮะแพนเค้กแพนเค้กใจ
นักเลง
สวัสดี
ครับ
สวัสดีนะ เห็นบอกว่าแพนเค้กแพนเค้กเพิ่งกลับมาจากต่างประเทศ
ครับ
ไปเรียนที่ประเทศอะไรมาคะ อังกฤษใช่ไหม
ครับผม
เห็นบอกว่ามีตั้งแต่ไปเรียนไปจบปริญปริญญาตรีที่ชิคาโก
ครับ
แล้วไปเรียนปริญญาโทที่เมืองเช็ก
ครับ
กลับมาทำปริญญาเอกที่วัดอะไรนะ
วัดดง
วัดวัดหัวดง
มีเหรอวัดหัวดง
แล้วพูดครับครับครับตลอดเลยใช่ไหมคะ
ค่ะ
เอาต้องค่าสิคะ
โอเคค่ะ
สวยงามน่ารักมาก
ครับผม
ทำไมถึงตัดสินใจ
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะค่ะ
ทำไมถึงตัดสินใจมาประกวดคะใครส่งมาประกวดใครส่งมา
อยู่ค่ะ
เฮ้ย
ส่งตัวเอง
ค่ะ
เคยประกวดมากี่เวทีแล้ว
ห้าค่ะ
กี่เวทีแล้วที่ประกวด
ห้า
ห้า
ครับ
และชนะกี่ครั้ง
ครับ
ชนะมาแปดครั้ง อีกสามครั้งเขาไม่คิด
ค่ะ
ไม่คิดไม่คิด
ค่ะ
กรรมการมีกี่คนครับวันนั้น
สองคนจะค่ะ
สองคน
ค่ะ
มีใครไปบ้างวันนั้น
ไม่มีค่ะ
ไม่มี
ครับ
วันนั้นเดินให้กับคณะกรรมการได้ดูโปรยยิ้มยังไงฮะลองเดินให้ดูที่
เดินด้วยเดินด้วย
โบกมือไหมโบกมือไหม
เปิดกระโปรงไหมเปิดกระโปรงไหม
ยิ้มหวาน
เงียบ
ไอ้ใครไปยุ่งเลย
ไปทักสิ
อันนี้เป็นการโปรยเสน่ห์
อีหนู
ครับ
เคยมาจากเคยอยู่โรงพยาบาล
ไม่บ้า
ไม่เคยเหรอ
ไม่เคย
ออกมาได้กี่วันแล้ว
แปด
ไม่ยอมรับทำไมล่ะ
โดน
สวยงามมากเลย บ้านอยู่จังหวัดอะไรจ๊ะ
อยู่ไทยครับ ค่ะสิค่ะ
อยู่อุทัย
อยู่ใหญ่ค่ะ
โอ้วันนี้คิดว่าจะชนะไหม
ได้ค่ะ
นี่มั่นใจเลยเปล่า
เป็นใจค่ะ
เดี๋ยวเราจะมีบทเพลงพิเศษให้นางงามทั้งสี่ท่าน มาร้องคู่กับผู้ใหญ่ลีของเรา
ว้าว
เอาเลยลูก
ถ้าเกิดผู้ใหญ่ลีร้องมาแล้วเนี่ย แล้วนางงามแต่ละคนต่อร้องออกมาได้เพราะถูกใจผู้ใหญ่ลี คนนั้นก็จะมงลงทันที
ว้าว ขอเพลงอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่รวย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 เป็นแต่อีกแล้วพักก่อนได้ไหมคะ
ฮะ
เอาเพลงนี้เหรอ
คุณนกกรงหัวจุกได้ไหม
ได้ค่ะ
เอาไหนร้องสิ
เสียงนกเข้ามันร้อง
แม่ คุณคุณอยู่ใต้ไม่ใช่เหรอ เจ๊ลองร้องสิ
จีนจีน
เสียง
เสียงนกกงมันร้องจุ๊บร้องไงนะ
ได้ไหม
ได้ครับได้ค่ะได้ค่ะ
อ่ะ สิ
ได้ค่ะ
ได้ค่ะ
หนึ่งสองสามเสียง
เกียงของผมจากโกปูยิ
อันนี้ถูกเหรอ
แค่นี้ก็เกือบชนะพวกคุณแล้ว
ตายแล้ว
คะแนนนำแล้วคะแนนนำนะครับ
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเชิญผู้ใหญ่ลีขึ้นมาด้วยครับ
อ่าเชิญเลยครับ
ครับเชิญครับ
อยากเป็นเขาสวัสดีครับ
เป็นเพลงบังคับเลยนะฮะ
ได้ค่ะ
ชื่อเพลงหนุ่มนาข้าวสาวนาเกลือครับ เดี๋ยวเวลาผู้ใหญ่ลีร้องเสร็จปุ๊บท่อนผู้หญิงคุณก็ร้องเลยคนละท่อนละท่อน
โอเค
ถ้าถูกใจผู้ผู้ใหญ่ลีก็คนนั้นมงลงเลย
ได้
ดนตรีครับ
บ้านของพี่ทำนาทำนาปลูกข้าวทุกเมื่อ
น้องก็ทำนาเกลือ ขายเกลือไว้ซื้อข้าวกิน
บ้านของพี่อยู่ที่สีบานเย็น
ส่วนน้องหน้าเป็ดอยู่สมุทรสาคร
ถ้าพี่เจอคนงามคนงามอยู่ที่ดาวคะนอง
นับว่าเป็นบุคของน้า มาพบพี่ทักน้องทา
อยากไปอยู่จังที่สมุทรสาคร
อย่าบีบาวอนโตมาโกไม่กิน
จะมาปลูกข้าว
ผู้ชาวแจ่มชื่อ
น้อง
ก็ทำนาเกลือ
เทจะคงจะโกจี
ถ้าพี่
จะไปขอไปขอ
บัวจะว่าจะไง
ก็แสนดีใจ ถ้าพี่ไป เจอกันจริง
อ้าว
บุงดาคาว่าจะพอจะขอที รักน้องจริงจะทิ้งน้องได้
ผู้หญิง
โอ้ยตกใจหมดเลยครับ
เชิญเชิญนี่
ครับ
ไปสลับกันตอนไหน
เชิญ
งงไปหมดแล้วครับ
เอาไม้ด้วย
ตายแล้วตายแล้วคนนี้ควรต้องมงลงเลยครับ
ฮะ
ตกลงตัดสินว่าใครฮะ
โหคนนี้น่าจะต้องมงลงเลย
มงลงปรบมือกับน้องแพนเค้กครับ
เฮ้ยแป๊บนึงนะครับ
อะไรอ่ะ
อ้าวใครมากดกิ่งเหรอ
ฮัลโหลผู้ใหญ่ลีครับ จริงไหมล่ะครับ
เสียงแมนขนาดนี้ไม่น่าเขียนหางตา
โอ้
คุยคุยกับใครอยู่เนี่ย
ใครผู้ใหญ่
หนูไม่ได้เขียนหางตาหางตามันยาวเอฮะอะไรนะงง
อะไรเนี่ย
หางตายาวเองแต่เกิด
จริงเหรอครับเนี่ยโหแล้วจะทำยังไงล่ะครับเนี่ย
เกิดอะไรขึ้นกับผู้ใหญ่
ลูกบ้านโทรมาครับบอกว่าดาดฟ้ารั่วซึมไปหมดเลยครับทุกบ้านเลยนะครับแล้วผมก็ไม่รู้จะทำยังไงดีครับเนี่ย
อ้าวดาดฟ้ารั่วซึมผมขอแนะนำตัวนี้เลยครับ นี่ครับ ที โอ เอ พี ยู Waterproof
โอ้โหมันดียังไงครับเนี่ย
มั่นใจไม่รั่วซึมด้วย พี ยู กันซึมคุณภาพสูงจาก ที โอ เอ ครับ พี ยู กันซึมจาก ที โอ เอ คือระบบกันซึมที่ดีได้ผลสูงสุดลงทุนครั้งเดียวคุ้มค่าระยะยาวครับเนื้อฟิล์มเนี่ยยืดหยุ่นสูงถึงแปดเท่าหรือ แปดร้อยเปอร์เซ็นต์ ทนต่อสภาวะอากาศแปรปรวนภายนอกอาคารกันรั่วซึมทนนานถึงสิบปีเลยครับ
โอ้ สุดยอดมากเลยนะครับเนี่ย
แน่
อย่างนี้เนี่ยผมต้องไปซื้อตามแล้วนะครับ ที โอ เอ พี ยู Waterproof ใช่ไหมครับโอ้โหเดี๋ยวผมต้องไปเลยเดี๋ยวนี้ครับ
ใช่ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฮะผู้ใหญ่ยังไปไม่ได้นะครับเพราะงานยังไม่เสร็จนะครับเดี๋ยวยังไงก็เชิญมอบมงให้กับนางงามของเราก่อนครับ
แต่ลูกบะ อ่าเอา
นิดเดียวครับเดี๋ยวค่อยไป
โอเคโอเคโอเคครับ
เชิญถอย อ้าวยืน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 นะคนที่ได้รับมงนะฮะเชิญนะครับ
และผู้ชนะได้แก่
เฮ้ย
ดิฉันเองจ้า
เรื่อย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 
เฮ้ย ผู้ใหญ่
เขาเป็นน่ะ
ผู้ใหญ่ใหญ่อะ เฮ้ย
เขาลงไปแล้ว เฮ้ย เอาสี ที โอ เอ ไปส่งผู้ใหญ่เลย
เอาได้ได้โอ้โห
ลบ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 
โอ้โห ล่วงซะแล้ว
มีอะไรทำก็ไปทำไม่ต้องมายุ่ง ไอ้ประจวบไอ้เมนเบีย
นี่ เธอกล้าด่าฉันต่อหน้าคนอื่นอย่างนี้เลยเหรอหาว่าฉันทำงานเสร็จหรือยังเหรอ
อ๋อ อ๋อทำไมทำไมขึ้นเสียงกับฉันเหรอ
อ๋อคดีแฟบหมดจะไปซื้อแฟบจ้าง
อย่ามาหาเรื่องร้องเพลงเลยโตอยู่บ้านร้องเพลงตีหนึ่งตีสองหยุดมารายการร้องอยู่เหรอฮะไม่น่ารักเลยไม่ต้องมาร้องเพลงเลย
เอา ด่าส่วนตัวเหรอ
เป็นไงเป็นคุณเป็นฉันเป็นเมียแก
ขอโทษจ้า ขอโทษ
แหม